พระยาราชกปิตันเป็นชาวอังกฤษ ชื่อ ฟรานซิส ไลต์ เขามีบทบาทสำคัญทางแหลมมลายู เมื่อประมาณ สองร้อย กว่าปีมาแล้ว เขาได้มาค้าขายที่เมืองถลาง ซึ่งปัจจุบันคือภูเก็ต ต่อมาเขาได้เช่าเกาะปีนังจากเจ้าเมืองไทรบุรี เขาได้สร้างเกาะปีนังขึ้นเป็นเมือง และได้เป็นเจ้าเมืองปีนังคนแรก แม้แต่ที่เมืองถลาง เขาก็สนิทสนมคุ้นเคยกับพระยาถลาง และท้าวเทพกระษัตรี วีรสตรีแห่งเมืองถลาง และครอบครัวตลอดจนข้าราชการและชาวเมืองถลางทั่วไป แม้เมื่อพระยาราชกปิตันได้อพยพไปจากเมืองถลางแล้ว พวกเขายังเขียนจดหมายติดต่อถึงกันอยู่เสมอ จดหมายที่ชาวเมืองถลางเขียนไปถึงพระยาราชปิตันเหล่านี้ ในปัจจุบันได้รับการเก็บรักษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษ นับได้ว่าเป็นมรดกล้ำค่าอย่างหนึ่งที่ตกทอดมาถึงอนุชนรุ่นหลัง ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเมืองถลางอย่างดี และเราเรียกจดหมายเหล่านี้กันทั่วไปว่า เอกสารเมืองถลาง พระยาราชกปิตันนั้นนอกจากจะเรียกตามชื่อเขาว่า ฟรานซิส ไลต์ แล้ว ยังมีบางคนเรียกเขาง่ายๆติดปากว่า กัปปิตันเหล็ก หรือกัปตันเหล็กด้วย ฟรานซิส ไลต์ เกิดที่ดาวลิงตัน หรือดาวลิงโฮ ในซัฟฟอร์ก ประเทศอังกฤษ ราวปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบแปด เมื่อเติบโตขึ้นเขาได้เป็นนายพาณิชย์ สังกัดบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ มีสำนักงานใหญ่อยู่เมืองเบงกอล ในประเทศอินเดียตอนใต้ เขาได้เดินทางไปมาค้าขายติดต่อกับเมืองต่างๆ ของแหลมมลายู รวมถึงเมืองถลางด้วย เขาพูดภาษามลายูได้ดีมาก และการที่เขาคลุกคลีอยู่กับภูมิภาคนี้ ทำให้มีคนเล่าลือว่า เขาได้สมรสกับเจ้าหญิงมลายูองค์หนึ่ง ซึ่งมีนามว่านอนย่า แต่มีผู้คัดค้านว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง นายครอฟอร์ดกล่าวว่า ฟรานซิส ไลต์ สมรสกับสาวลูกครึ่งโปรตุเกสไทยคนหนึ่ง ซึ่งชื่อมาติน่าโรเซล เธอเป็นชาวเมืองถลางนั่นเอง ฟรานซิส ไลต์ ไปเยือนเมืองถลางเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ แล้วเขาได้ตั้งรกรากทำการค้าอยู่ที่เมืองถลางเรื่อยมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบห้า นั้น และเขาก็ได้สร้างครอบครัวอยู่กินเป็นสามีภรรยากับมาติน่าโรเซล มีลูกด้วยกัน ห้า คน ลูกคนโตชื่อซาร่า คนต่อมาเป็นลูกชายชื่อวิลเลียม ถัดมาเป็นลูกสาวอีกสองคนชื่อแมรี่และแอน และลูกชายคนเล็กชื่อฟรานซิส ลานูนไลท์ ฟรานซิส ไลต์ ยึดอาชีพค้าขายมาตั้งแต่อายุได้ สามสิบ ปี โดยมีนายเจมส์ สกอตเป็นหุ้นส่วน ที่เมืองถลางกิจการค้าของเขามีหลายชนิดที่สำคัญคือค้าข้าว โดยซื้อขายชำระกันด้วยดีบุกแทนเงิน นอกจากนี้ก็มีสินค้าอื่นๆอีกหลายชนิด สินค้าสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ส่งให้ฟรานซิส ไลต์ได้เป็นบุคคลสำคัญของภูมิภาคนี้ด้วย ก็คือการค้าอาวุธปืนนานาชนิด เป็นต้นว่าปืนใหญ่ขนาดต่างๆ เขาได้ช่วยเป็นธุระติดต่อซื้ออาวุธปืนให้เมืองถลางและเมืองชายทะเลอื่นๆ ทางภาคใต้ของไทย ขณะนั้นไทยกำลังขาดแคลนอาวุธยุทโธภัณฑ์ที่จะไว้ใช้ต่อสู้ป้องกันประเทศให้พ้นจากการรุกรานของข้าศึก ในสมัยธนบุรีนั้น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้โปรดให้ฟรานซิส ไลต์เป็นธุระในการจัดการซื้ออาวุธที่ทันสมัยจากประเทศที่มีสัมพันธ์ไมตรีต่อกัน ซึ่งฟรานซิส ไลต์ก็ยินดีเป็นธุระสนองพระราชประสงค์ดังกล่าว ในการจัดซื้อครั้งหนึ่งเขาได้เขียนจดหมายไปถึงนายยอช สแตรตตัน ฉบับลงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ มีข้อความตอนหนึ่งว่า พระเจ้าแผ่นดินสยามได้สดับว่าพม่ากำลังให้ความสนใจกับพวกฝรั่งเศสมาก ลำพังพม่าพวกเดียวแล้วพระองค์ไม่กลัว แต่ทรงวิตกว่าพม่าจะเข้ารวมพวกกับพวกฝรั่งเศส ซึ่งมีอยู่มากในหงสาวดีและอังวะ จึงทรงเห็นภัยที่จะมีมาถึงประเทศ ถึงแม้ว่าจะทรงได้ปืน หกพัน กระบอก ที่พวกฮอลันดาจากปัตตาเวียขายให้ ในราคากระบอกละ สิบสอง บาท แถมปีนี้จะได้อีก หนึ่งพัน กระบอกก็ตาม พระองค์ไม่ประสงค์จะเกี่ยวข้องกับพวกฮอลันดานัก พระเจ้าแผ่นดินสยามจึงได้ทรงขอร้องให้ข้าพเจ้าจัดหาอาวุธขนาดย่อมเป็นจำนวนมาก ถวายให้พระองค์ให้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้ ข้าพเจ้าได้ให้สัญญาไปว่าจะใช้ความอุตสาหะพยายามให้มากที่สุดจัดหาให้พระองค์ตามพระประสงค์ พระเจ้าแผ่นดินสยามทรงบอกมาว่ากองทัพของพระองค์จะไปโจมตีเมืองมะริดในฤดูนี้ ด้วยคุณงามความดีที่ฟรานซิส ไลต์ได้บำเพ็ญอาจจะโดยจัดซื้ออาวุธปืนถวายก็เป็นได้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นพระยาราชกปิตัน เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด หรืออาจก่อนหน้านั้น เพราะได้พบในจดหมายของชาวเมืองถลางที่เขียนถึงฟรานซิส ไลต์ ลงวันเดือนปีตรงกับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยสามสิบแปด พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า ได้เรียกชื่อเขาว่าท่านราชโต๊ะ แต่อย่างไรก็ตามหลักฐานในหนังสือชุมนุมประกาศรัชกาลที่สี่ หน้า เจ็ดสิบเอ็ด ได้อ้างว่ากัปตันฟรานซิส ไลท์ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาราชกัปตันในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในหนังสือดังกล่าวอ้างว่า เมื่อในแผ่นดินซึ่งเป็นปฐมรัชกาลที่หนึ่งในพระบรมราชวงศ์นี้ กัปตันแอฟไลเป็นผู้มาขอเช่าที่เมืองปีนังเกาะหมากให้อีสกัมปนีอังกฤษ ในเวลานั้นได้ถวายดาบประดับพลอยหนึ่งปืน บอกหนึ่งเป็นเครื่องเงิน เป็นของดีมีราคา พระบาทสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินสยามทรงรับไว้เป็นพระแสงและของอื่นๆมีราคามาก ก็ถวายไว้หลายสิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้ากรุงสยามในรัชกาลเป็นปฐมได้ทรงพระกรุณาโปรดตั้งให้เป็นขุนนาง มียศฝ่ายสยามว่า พระยาราชกัปตันนายหนึ่ง อย่างไรก็ดีไม่ได้ตรวจสอบกับจดหมายของชาวเมืองถลางที่มีไปถึงฟรานซิสไลท์ซึ่งเป็นหลักฐานขั้นต้น ได้พบว่าในจดหมายของพระสิทธิสงคราม ฉบับลงวันเสาร์เดือนเจ็ดแรมสิบสามค่ำปีกุลเอกศก ตรงกับวันที่ สิบสอง มิถุนายน จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง และจดหมายฉบับอื่นๆของข้าราชการและชาวเมืองถลางที่ลงวันเดือนปีในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ที่มีไปถึงฟรานซิสไลท์นั้นได้เรียกเขาตามบรรดาศักดิ์ของเขาอย่างชัดเจนว่า พระยาราชกัปปิตัน เมื่อพิจารณาแล้ว พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง นั้นยังเป็นเวลาในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ฉะนั้นจึงสมควรเชื่อได้แน่ว่า ฟรานซิสไลท์ได้รับแต่งตั้งเป็นพระยาราชกัปปิตันตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อกล่าวถึงการค้าขายของกัปตันฟรานซิสไลท์เมื่อยังตั้งรกรากทำมาค้าขายอยู่ที่เมืองถลาง ในช่วงระยะหลังๆปรากฏว่าไม่ราบรื่น แม้ว่าเขาจะมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับบุคคลสำคัญและชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายก็ตาม ปรากฏว่าตอนหลังเขาขายข้าวแล้วไม่ได้ค่าตอบแทน การค้าที่เมืองถลางนั้นผู้ซื้อจะจ่ายดีบุกให้แก่ผู้ขายเป็นค่าตอบแทน เสมือนว่าใช้ดีบุกเป็นเงิน เขาขายข้าวให้ราษฎรไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย กระสอบ กำหนดให้ชำระเงินในสามเดือน แต่เจ้าพระยาถลาง คนละคนกับที่เป็นมิตรกับเขา ห้ามราษฎรชำระเงินให้เขา ซึ่งเป็นการอยุติธรรมที่สุด บ้านของเขาก็ถูกปล้น เขาคงมีเรื่องกับเจ้าพระยาถลางเป็นอย่างมาก จนถึงกับถูกขับไปจากเมืองถลาง เมื่อราวๆปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยยี่สิบสาม หรือประมาณคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เขาได้อพยพครอบครัวไปอยู่ที่รัฐไซบุรี ฟรานซิส ไลต์ไม่ได้ทำกิจการค้าเพียงอย่างเดียว แต่เขาสนใจเรื่องการเมืองด้วย เขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่บริษัทอินเดียตะวันออก และได้เขียนจดหมายรายงานความเป็นไปต่างๆของบรรดาเมืองทางภาคใต้ของไทย และของรัฐทั้งหลายทางมาลายู ไปให้รัฐบาลอังกฤษที่อินเดียทราบอยู่เสมอ เขาได้พรรณนาถึงเกาะถลางไว้ในจดหมายฉบับหนึ่งของเขาว่า เกาะถลางมีพื้นที่กว้าง สิบห้า ไมล์ ยาว สี่สิบห้า ไมล์ เป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์ดี มีอ่าวจอดเรือมากมาย มีป่าและมีน้ำท่าบริบูรณ์ตลอดทุกฤดูกาล แต่เมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อนนี้ได้รับการถากถางและได้เพาะปลูกเพื่อเป็นเสบียงแก่กองเรือ เกาะถลางมั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยแร่ดีบุก พระยาราชกัปปิตัน ฟรานซิส ไลต์ เห็นคุณค่าของเกาะถลางเป็นอย่างยิ่ง จนถึงกับอยากจะได้ไว้ให้เป็นของอังกฤษ แต่ยังไม่สบโอกาสอันควร แต่ภายหลังได้เลิกราความคิดนี้ไป ความจริง พระยาราชกัปปิตัน มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับพระยาถลางและคุณหญิงจันทร์และครอบครัวตลอดจนข้าราชการเมืองถลางและชาวเมืองถลางอื่นๆเป็นอย่างดี แม้เขาจะอพยพไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ตาม คนเหล่านั้นก็ยังเขียนจดหมายไปหาเขาและขอความช่วยเหลือจากเขาอยู่เนืองๆด้วยเรื่องราชการและอื่นๆ เมื่อครั้งพระยาถลางกำลังป่วยอยู่นั้น คุณหญิงจันทร์ก็ได้เขียนจดหมายไปหาพระยาราชกัปปิตัน แจ้งข่าวคราวและขอพึ่งพาเขา ดังความในจดหมายฉบับลงวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ในจดหมายนั้นคุณหญิงจันทร์เรียกเขาว่า ลาโตก ซึ่งคงจะตรงกับคำภาษามลายูว่า ดะโตะ หรือ ดะโตก ซึ่งเป็นคำแสดงความยกย่อง ข้อความตอนหนึ่งในจดหมายดังกล่าวมีว่า หนังสือท่านผู้หญิงมาถึงลาโตก ด้วยมีหนังสือไปนั้น ฉันได้รับแล้ว ครั้นจะเอาหนังสือเรียนแก่พญาถลาง พญาถลางป่วยหนักอยู่ และซึ่งว่ามาค้าขายณเมืองถลางขาดทุนหนักหนาช้านานนั้น เห็นธุระของลาโตกอยู่ แต่หากว่าลาโตกเมตตาเอ็นดูข้าเจ้าจึงเปลืองทุนเป็นอันมาก ทนทรมานอยู่ด้วยความเอ็นดู และซึ่งว่าแต่งกำปั่นแล้วจะลากลับไป และมีราวข่าวว่าพม่าจะมาตีเมืองถลาง ท่านพญาถลางเจ็บหนักอยู่ ถ้าพม่ายกมาจริง ข้าเจ้าจะได้พึ่งลาโตกเป็นหลักที่ยึดต่อไป ต่อมาอีก สองถึงสาม วัน พระยาถลางถึงแก่อนิจกรรม และขณะที่เมืองถลางกำลังว่างเจ้าเมืองอยู่นั้น พม่าก็ยกทัพมาโจมตีเมืองถลาง คุณหญิงจันกับนางมุกน้องสาวตลอดจนข้าราชการเมืองถลาง และชาวเมืองถลางทั้งหลายมิได้ย่อท้อต่อศัตรู ได้รวมกำลังกันต่อสู้ ป้องกันเมืองถลางไว้ได้ด้วยความกล้าหาญ กองทัพพม่าหมดเสบียงอาหารต้องเลิกทัพกลับไป เมื่อเสร็จศึกครั้งนี้แล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงเห็นในความดีความชอบ จึงทรงแต่งตั้งคุณหญิงจันเป็นท้าวเทพกระษัตรี และนางมุกเป็นท้าวศรีสุนทร นับเป็นวีรสตรีไทยที่มีชื่อเสียงยิ่ง ทางด้านอังกฤษนั้น เมื่อเซอร์เจแม็กเฟอร์สัน ข้าหลวงใหญ่อังกฤษที่อินเดียได้ตัดสินใจมุ่งเอาเกาะปีนังเป็นท่าเรือรบและท่าเรือสินค้าของอังกฤษ เพราะว่าเกาะปีนังมีอ่าวจอดเรือที่เหมาะสม ด้วยว่าขณะนั้นรัฐบาลอังกฤษกำลังต้องการจะได้ท่าเรือรบและท่าเรือสินค้า ดังนั้นพระยาราชกปิตันจึงได้ทุ่มเทความพยายามจนเป็นผลสำเร็จ เขาสามารถเช่าเกาะปีนังจากไซบุรีให้บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษได้สมปรารถนา เมื่อได้เกาะปีนังมาอยู่ในครอบครองแล้ว พระยาราชกปิตันได้จัดตั้งอาณานิคมของอังกฤษขึ้นที่นั่น พรั่งพร้อมด้วยกำลังทหารและอาวุธ เวลาล่วงมาจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า อันเป็นวันก่อนวันคล้ายวันประสูติของเจ้าชายแห่งเวลส์หนึ่งวัน พระยาราชกปิตันจึงได้ตั้งชื่อเกาะปีนังเสียใหม่ เป็นชื่อเกาะ Prince of Wales เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าชายแห่งเวลส์แห่งประเทศอังกฤษ และพระยาราชกปิตันก็ได้เป็นผู้สำเร็จราชการแห่งเกาะ Prince of Wales หรือเรียกกันง่ายๆว่าเป็นเจ้าเมืองปีนัง พระยาราชกปิตันได้ตั้งเมืองยอร์ชทาวน์ขึ้น และพัฒนาเกาะปีนังให้เจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ มีผู้คนทั้งชาวมาลายูและชาวจีนพากันมาตั้งรกรากอาศัยอยู่บนเกาะนี้เป็นจำนวนมาก ประชากรทวีขึ้นอย่างรวดเร็ว นับได้ว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจ ทั้งฝ่ายเมืองถลางนั้นเมื่อขับไล่กองทัพพม่าไปได้แล้ว ก็เกิดข้าวยากหมากแพงและเกิดความกลัวว่าพม่าจะย้อนมาตีอีก จึงต้องหวังพึ่งพระยาราชกปิตันหรือเจ้าเมืองปีนัง พระยาสุรินทราชา ผู้สำเร็จราชการหัวเมืองฝั่งทะเลตะวันตกคนที่สามได้เขียนจดหมายไปขอร้องให้พระยาราชกปิตันช่วยจัดแจงนายเรือและสรุปลูกค้าบรรทุกสินค้าและข้าวมาจำหน่ายที่เมืองถลาง ส่วนท้าวเทพกระษัตรีได้มีหนังสือถึงพระยาราชกปิตันเช่นกัน มีใจความว่า เมื่อพระยาราชกปิตันรู้ข่าวว่าพม่ายกมาตีเมืองถลาง ก็มีความห่วงใยท้าวเทพกระษัตรีและครอบครัว ได้เขียนจดหมายมาถามข่าวคราวเป็นหลายประการ และตอนนี้เมืองถลางเกิดข้าวยากหมากแพงอย่างหนัก ตัวท้าวเทพกระษัตรีและครอบครัวก็มีความเดือดร้อนเช่นกัน จึงได้ส่งคนนำดีบุกมาให้พระยาราชกปิตันที่ปีนังให้ช่วยซื้อข้าวให้ เมื่อได้ทราบดังนั้นพระยาราชกปิตันก็ได้ส่งข้าวจำนวนห้าร้อยกระสอบไปให้ชาวเมืองถลาง ต่อมาเมื่อประมาณต้นปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ท้าวเทพกระษัตรีก็ได้เขียนจดหมายไปถึงพระยาราชกปิตันเจ้าเมืองปีนัง ขอให้เขาช่วยจัดปืนสตันให้หนึ่งร้อยกระบอก กับผ้าอย่างดีหลายชนิดพร้อมทั้งน้ำมันจันทร์น้ำกุหลาบและของอื่นๆ เพื่อที่จะได้นำเข้าไปกรุงเทพมหานคร ซึ่งอาจสำหรับเป็นของถวายพระเจ้าแผ่นดินก็ได้ ส่วนพระยาทุกขราชผู้บุตรก็ได้มีจดหมายถึงพระยาราชกปิตันเช่นกัน ขอความช่วยเหลือให้จัดเรือใหญ่ลำหนึ่งให้มารับตนและท้าวเทพกระษัตรีเพื่อจะใช้เดินทางไปกรุงเทพมหานคร พระยาราชกปิตานั้นมีความห่วงใยในเกาะถลางอยู่เสมอ จึงคอยสอดส่องดูแลทุกสุขของชาวเมืองถลางเสมอมา ยามใดที่เห็นว่าจะมีภัยมาถึงเกาะถลาง เขาจะรีบแจ้งข่าวมาบอกให้ทางเมืองถลางรีบป้องกัน ดังปรากฏในจดหมายของพระยาเพชรคีรีศรีสงคราม เจ้าพระยาถลางที่อ้างถึงเรื่องนี้เอาไว้อย่างชัดเจน พระยาราชกปิตันมิได้ช่วยเหลือแต่เพียงบ้านเมืองหรือบุคคลสำคัญของเมืองถลางเท่านั้น แม้แต่ชาวบ้านทั่วไปเขาก็ช่วยเหลือจนถึงที่สุด คนที่ยากจนตกเป็นทาสผู้อื่น เขาก็ยังเมตตาออกเงินเป็นค่าไถ่ตัวให้เป็นอิสระ จดหมายที่ท้าวเทพกระษัตรีและครอบครัว ตลอดจนข้าราชการหลายเมืองและชาวเมืองถลางเขียนถึงพระยาราชกปิตันยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ จดหมายดังกล่าวเขียนด้วยอักษรไทยเป็นภาษาไทยมีอยู่กว่า หกสิบ ฉบับ จดหมายตัวจริงเหล่านั้นได้รับการเก็บรักษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษ และเป็นโชคดีของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ที่ศาสตราจารย์ขจรสุขพานิชนักประวัติศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงได้ไปพบจดหมายเหล่านั้นเมื่อครั้งเดินทางไปประเทศอังกฤษ และได้ถือโอกาสขออนุญาตถ่ายสำเนาจดหมายเหล่านั้นมามอบให้กองวรรณคดีและประวัติศาสตร์กรมศิลปากร ต่อมาก็ได้ให้นายประสานบุญประคองข้าราชการกองหอสมุดแห่งชาติ กรมศิลปากรคัดลอกเขียนตามต้นฉบับและเขียนอย่างปัจจุบัน โดยให้ชื่อเรื่องว่าเอกสารเมืองถลาง เอกสารเมืองถลางดังกล่าวข้างต้นเป็นหลักฐานที่มีคุณค่ายิ่งทางประวัติศาสตร์ นับเป็นมรดกสำคัญที่ตกทอดมาถึงชาวไทยทั่วหน้า แต่ก็น่าเสียดายจริงๆที่จดหมายของพระยาราชกปิตันที่เขียนถึงท้าวเทพกระษัตรีที่เขียนถึงข้าราชการและชาวเมืองถลางทั้งหลายไม่เหลือตกทอดมาจนถึงบัดนี้ ทั้งนี้อาจจะเนื่องมาจากชาวไทยในอดีตไม่เห็นความสำคัญในการเก็บรักษาของเก่าก็ได้ ในปัจจุบันหากผู้ใดได้มีโอกาสไปเยือนปีนัง คงจะไปชมอนุสาวรีย์พระยาราชกปิตัน ฟรานซิส ไลต์ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ภายนอกอาคารพิพิธภัณฑ์ที่เมืองยอร์ชทาวน์บ้าง และคงจะหวนรำลึกถึงความสัมพันธ์อันดีในอดีตระหว่างพระยาราชกปิตันกับชาวเมืองถลางทั้งปวง